สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินจะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับผม สำหรับวันที่หนึ่งนะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่สองวิ่งรูดเจ็ดกับเก้านะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผมหนึ่งเก้าสี่ เก้าเจ็ดสามนะครับผม หนึ่งเก้าเป็นล่างนะครับผมชุดหกตัวนะครับผม แล้วก็สี่เก้าเป็นล่างชุดสี่ตัว แล้วก็เก้าเจ็ดสาม เป็นชุดสามตัวบนนะครับผม สำหรับเจ็ดสามแอดมินเจาะข้ามไปนะครับผม ถ้าสายวิ่งสายรูดน่าจะได้เฮนะครับผมเจ็ดสาม สำหรับสี่เก้านะครับผมแอดมินเน้นให้อยู่ที่เก้าสี่นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สามนะครับผม สำหรับวันที่สามแอดมินจะให้เด่นอยู่ที่สามนะครับผม วิ่งรูด หนึ่งกับสี่ สำหรับสามนะครับผม สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามหกกับสามเก้านะครับผม สำหรับหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกกับหนึ่งเก้านะครับผม สำหรับสี่จะมีสี่สอง สี่สาม สี่ห้า แล้วก็สี่เจ็ดนะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมจะมีสามแปด หนึ่งแปด และก็สี่แปดนะครับผม เบิ้ลสามสาม หนึ่งหนึ่ง แล้วก็สี่สี่ สำหรับสามตัวนะครับผม ห้าหนึ่งสอง แปดหนึ่งสี่ ห้าสามแปด แปดสี่ห้า แล้วก็หนึ่งสี่สามนะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่สามวิ่งรูดหนึ่งกับสี่นะครับผม สามจะมีสามหก สามเก้านะครับผมสามห้า สามสองก็ต้องรองนะครับผม สำหรับหนึ่งมีหนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้าก็ต้องรองนะครับผม สี่จะมีสี่สาม สี่ห้า สี่สองก็ต้องรองนะครับผม สำหรับในชุดกันมีสามแปด หนึ่งแปดแล้วก็สี่แปด เบิ้ลสามสามแล้วก็สี่สี่ สำหรับสามตัวนะครับผมห้าหนึ่งสอง แปดสี่ห้าและก็หนึ่งสี่สามนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ